ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็มา เป็น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมรุ่นจิ๊กโก๋ปากน้ำโพนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาสามรุ่นนะครับ สดๆร้อนๆก็เพิ่งได้มานะครับ ก็ เป็นรุ่นนี้ก็ มีการจัดสร้างก็เยอะพอสมควรครับผม แล้ว เป็นรุ่นที่โด่งดังนะ เพราะมี ศิลปินท่านหนึ่งนะครับ ก็คือแอดคาราบาวนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ก็ ทำให้เหรียญรุ่นนี้ได้รับความนิยม มาชมเหรียญกันดีกว่าครับว่า เป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับ เหรียญจิกโกนะครับ รุ่นนี้ก็จัดสร้าง เป็นสองพิมพ์ครับ เป็น จิกโกเล็ก แล้วก็ จิกโกใหญ่นะครับ มีเนื้อต่างๆนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อเงินนะครับ เนื้อทองคำนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อ ทองแดง แล้วก็เนื้อนาคนะครับ แล้วก็เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ จะไม่มีทองทิพย์นะครับ ก็ มี โรงยาต่างๆ โรงยาธงชาตินะครับ โรงยา โรงยาเขียวนะครับ แล้วก็เป็นพวก หน้ากากนะครับ หน้ากากฝาบาท หน้ากากเงิน นะครับ ก็ สวยๆกันดู เก๋าครับ ดูคลาสสิกดูเก๋าไป รุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจิโก้เล็กนะครับ ความแตกต่างจิโก้เล็กกับจิโก้ใหญ่นะครับ ก็เป็น แบบนี้นะ จิโก้เล็กจะเล็กกว่าจิโก้ใหญ่นะครับ ก็จัดสร้างออกมาได้สวยงาม แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นมังกรนะครับ มังกรคู่นะครับ แล้วก็สัญลักษณ์สัญลักษณ์ของ แอดคาราบาวนะครับ ก็คือเขาควายด้านล่างนะครับ ก็เป็นรุ่นที่นิยมเล่นหากันอยู่ ตอนนี้นะครับ ก็ เล่นหากันพอสมควร มีราคาก็สูงพอสมควรเช่นกัน นะครับ ก็ ให้ลงรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างก็คือเหรียญ ทองฝาบาทนะครับ อันนี้จิโกเด็กทั้งคู่นะครับ เป็น ทองฝาบาทนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมเอามาให้ดูนะครับ ส่วน จิโกใหญ่ นะครับ จิโกใหญ่ก็น่าจะเป็นทองแดงนะครับ เป็นทองแดงนะครับ จิโกใหญ่นะครับ ด้านหน้าก็ดู สวยงามครับ เรียบง่าย ดูเก๋า ดูคลาสสิกนะครับ สำหรับจิโกนะครับ เขียนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเก้าเก้านะครับ มาให้ชมดีกว่าครับ ให้ชมเหรียญนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าของหลวงพ่อก็ คมๆครับ รายละเอียดครบสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านล่างก็เขียนว่า หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมเก้าเก้านะครับ รุ่นนี้ก็ ออกไปทาง ต่างประเทศก็เยอะนะครับ ต่างประเทศก็กว้านซื้อกว้านหากัน เยอะนะครับ ออกไปต่างประเทศเยอะนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในไทยก็ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็นี้ก็เป็นเลขโค้ด นะครับ เลขโค้ดหมายเลขนี้ก็คือ อันนี้ไม่ นี่ครับ เลขโค้ดหมายเลขนี้ก็คือ แปดสามแปดห้า นะครับ เลขโค้ดนะครับ อันนี้เป็น serial number นะครับ บอกจำบอกเนื้อนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับ มาดูมาชม จิโกะใหญ่กันบ้างครับ หูเหรียญก็ทำออกมาได้ สวยงามนะครับ นี่นะครับใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโมเก้าเก้านะครับ ก็เป็น เนื้อที่สวยงาม นะครับ ด้านบนก็น่าจะเป็น อักขระนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นอักขระนะครับ ลองมาชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับ ด้านหลัง ของ เหรียญนี้ก็คือหมายเลขหกสิบหกนะครับ โอ้โห สวยงามครับหกสิบหกจิกโกใหญ่นะครับ แล้วก็หมายเลข code number นะครับ หนึ่งสามแปดเจ็ดเก้านะครับ ลงท้ายด้วยเก้านะครับ สาม แปดเจ็ดเก้านะครับ ก็ ดูทางด้านของมังกรครับ มังกรนะครับก็ มีลงรายอักขระเก็บรายละเอียดได้ เนียนครับได้สวยงาม นะครับ มังกรนะครับ ก็เป็น สัตว์ที่คนจีนชอบนะครับมังกร เป็นสัตว์ที่บูชาแล้วร่ำรวยเฮงๆนะครับ ด้านล่างก็เป็น รูปเขาควายนะครับของแอดคาราบาวนะครับ รุ่นนี้นะครับ มาชมอีกเหรียญกันมาครับ เหรียญนี้ก็ไม่ต่างจากเหรียญแรกเท่าไหร่เหรียญแรกเท่าไหร่นะครับ แบบนี้ครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเหมือนกับ หมายเลขนู้นนะครับ เลข code number ของเหรียญนี้นะครับก็ โห หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสี่นะครับ ถือว่าเก้าสี่ก็สวยงามครับ มังกร ไม่ว่าจะตัวจิกโกเล็กหรือว่าจิกโกใหญ่ก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ สวยงามครับ ทำดูออกมา เรียบง่ายครับผม กล่องก็สวยงามนะครับ จิกโก ปากน้ำโพนะครับจัดสร้างโดย ยิ่งยงโอภากุลนะครับ รุ่นนี้ โด่งดังไม่แพ้รุ่นอื่นๆครับ อ่าด้านหลังนะครับเป็น ลายเซ็นนะครับ พี เอส คาราบาวนะครับ แบบนี้นะครับ จัดสร้างออกมาได้ มีการเล่นหาก็ สูงพอสมควรครับ อนาคตก็ อาจจะ มีราคาขึ้นไปนะครับ เก็บได้รีบเก็บนะครับ ตอนนี้ยังราคาเบาๆอยู่นะครับ พระเพิ่งออกไปไม่นานนี้ครับ พระออกไปเมื่อต้นเดือนกุมภานะครับ ก็ผมก็มีโอกาสได้ นำมารีวิว นะครับ มี ผู้ใหญ่ใจดีนำมา ให้ผมรีวิวนะครับ สดๆร้อนๆ เขาก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ เขาเพิ่งได้มาแล้ว ตกตอนเย็นก็ เอามาให้ผมรีวิวเลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากครับผม ก็ วันนี้ก็มาให้ชมเพียงเท่านี้ครับผม ก็ อย่าลืมใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีเท่านี้มีเหรียญมา ให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับวันนี้